จะไปเลยค่ะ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  ถ้าเกิดบล็อกรอบที่2เนี่ยมันจะปิดตะกร้าฉันเลยนะเพราะฉะนั้นฉันต้องรีบขายก่อนทุกคนถ้าเกิดมันแจ้งเตือนรอบที่2เนี่ยฉันต้องปิดตะกร้าฉันก็ต้องนี่อีกอ่ะจัดไปค่ะจัดไปค่ะทุกคนจัดไปจัดไปเธอล่าสุดเนี่ยฉันไปดู ล่าสุดฉันไปดูอีเนี่ย ล่าสุดฉันไปดูแม่ทัพภาคที่2ตอนนี้เนี่ยอุ้ยยังกับนักร้องเกาหลีไปโรงเรียนต่างๆไปสถาบันต่างๆไปมหาลัยต่างๆมีแต่คนกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดฉันละงงมากเลยงงใจ ฉันงงมากเลยแม่ทัพภาคที่2ไปที่ไหนมีแต่คนกรี๊ดนะเธอแล้วล่าสุดฉันเห็นแกไปตำส้มตำกินกับ บักเบายักษ์เบายักษ์เบายักษ์เนี่ย เป็นทหารเกณฑ์แล้วก็เป็นเซเลบทหารเกณฑ์นะมึงเข้าใจปะแล้วก็แบบเธอก็จะไปเป็นเซเลบทหารเกณฑ์เดี๋ยวนี้ทหารเกณฑ์เนี่ยเขาทำคอนเทนต์กันนะกูว่าทหารเกณฑ์ไทยกับทหารเกณฑ์เขมรนี่มันทำคอนเทนต์แข่งกันเลยนะน่ะทำคอนเทนต์ไม่รู้ใครทำคอนเทนต์เก่งเก่งกว่ากันล่าสุดแม่ทัพแกไปที่ไหนนะมีแต่คนกรี๊ดกูงงมากเลยมึง นี่แม่ทัพภาคที่2หรือว่านักร้องเกาหลีคะคุณพี่ณเดชน์ยังไม่เคยถูกกรี๊ดขนาดนี้เลยโอ้ กลายเป็นโอปป้าไปแล้ว กลายเป็นโอปป้าไปแล้ว โอเคค่ะทุกคนอย่างไรก็ตามแต่ค่ะแม่ทัพภาคที่2ตอนนี้ใกล้เกษียณแล้วเหลืออีกประมาณ20วันใกล้เกษียณแล้วนะคะแต่ทีนี้ดิฉันก็ฟาดฝันไว้ว่า20วันที่เหลือของท่านท่านจะเอาปราสาทตาควายกลับคืนมาได้หรือไม่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่านะคะปราสาทตาควายจะกลับคืนมาในมือของแม่ทัพภาคที่2คนชื่อบิ๊กกุ้งหรือว่าจะกลับคืนมาในมือของแม่ทัพภาคที่2คนต่อไปส่วนแม่ทัพที่2คนต่อไปแม่ทัพที่2คนต่อไปอาจจะไม่ถูกเกลียวกราวแค่เท่านี้นะแต่ว่าได้ข่าวว่าฝีไม้ลายมือเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกัน แม่ทัพภาคที่2คนต่อไปเนี่ยเป็นรองแม่ทัพภาคที่2ที่อยู่ในพื้นที่ในเขตตะเข็บชายแดนตรงเขมรนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้ก็ปรากฏว่าฝีไม้ลายมือก็ไม่ได้ด้อยนักด้อยนะไม่ได้ด้อยใครเหมือนกันเขาว่ากันมาอย่างนั้นนะ เขาว่ากันมาอย่างนั้นน่ะ นะคะสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับนะคะ พูดเรื่องนางแบกเพื่อไทยหน่อยไม่รู้จัก ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักยายนางแบกเพื่อไทยไม่รู้จักค่ะแต่อย่างไรก็ตามแต่จะต้องขนข้าวขนของออกจากกระทรวงอะไรนะสำนักนายกรัฐมนตรีอะไรนะต้องขนข้าวขนของออกจาก NBT ช่อง 11 กันมาอย่างเร็วไวล่ะต้องขนข้าวขนของออกมาแล้วนะถ้าเกิดไม่ขนออกมาเดี๋ยวเขาจะไล่แล้ว ด็อกเตอร์ครับเสื้อแดงมาป่วนมากโอ้ไม่เป็นไรหรอกให้เขาได้ขอกันกินมั่งคนเราเนี่ยเขาก็เดือดเนื้อร้อนใจอ่ะเนาะขณะเดียวกันเนี่ยนะคะให้เขาได้ป่วนบ้างสิเธอก็เขาก็ไม่ค่อยมีที่จะหายใจอยู่แล้วเนี่ยก็ให้เขาได้หายใจในพื้นที่ของดร.มัลลิกาบ้างจะเป็นไรไปล่ะเธอรำคาญหรือไง ฉันเป็นเจ้าของเพจฉันยังไม่รำคาญเลยโอ้ปกติค่ะเสื้อแดงเขาอยากจะไปตรงไหนสัมภเวสีเขาไปตรงนั้นแหละเขาอยากจะหาของแจกแดกของฟรีเขาก็ไปเรื่อยนั่นแหละถ้าเกิดที่ไหนมีของแจกแดกของฟรีเขาก็ไปเขาลืมไปว่าตรงจุดนี้เขานึกว่ามูลนิธิมัลลิกากำลังทำหน้าที่อยู่เขาไม่รู้ว่ากูเป็นแม่ค้าไงปกติที่ไหนมีของแจกแดกของฟรีเขาก็ไปตรงนั้นแหละเสื้อแดงอ่ะ มึงจะรักทักกี้ทักษิณมึงจะรักทักษิณมึงก็ไปบอกมันสิมาบอกกูหาพ่อมึงเหรอมันไม่ใช่พ่อกู มึงมาบอกกูหาพ่อมึงเหรอมึงก็ไปรักของมึงที่อื่นสิ เอาอีหานี่เนาะ มึงรักทักษิณมึงรักซักสอยมึงก็ไปรักมันโน่นไปมึงก็ไปที่เพจมันซิ ว่าแต่มันรู้จักมึงไหม แล้วเขาเห็นหัวมึงหรือเปล่าเขารู้จักมึงไหมแล้วเขาเห็นหัวมึงหรือเปล่าเขาว่ารู้จักกูแน่ๆแต่เขาว่ารู้จักมึงไหม โอ้อีหาพวกนี้ก่อนเนาะ เขารู้จักมึงหรือเปล่า อีห่าพวกนี้นี่ มึงไปไกลๆส้นตีนกูเลยปะ อย่างไรก็ตามแต่นะคะ วันพรุ่งนี้คดีมันจะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะดิฉันก็ขออนุญาตกราบเรียนให้ทราบวันพรุ่งนี้คดีมันก็จะเป็นนะคะหนึ่งก็คือผู้จำเลยทั้งหมดนะคะจะต้องไปขึ้นศาลไม่ว่าจะเป็นรองอธิบดีอดีตอธิบดีอะไรต่างๆกรมราชทัณฑ์แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจนะคะต่างๆคนที่คอยเอื้ออำนวยความสุขนั่นแหละ ก็ไปขึ้นศาลหมดจากนั้นทักษิณแซ่อวยก็จะต้องไปขึ้นศาลแต่ทีนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยไปเอาใบแพทย์อะไปเอาใบแพทย์มาจากดูไบหรือเปล่าไปเอาใบแพทย์มาจากสิงคโปร์หรือเปล่าอันนี้ก็เราก็ไม่รู้เนาะ จากนั้นสรุปแล้วก็คือพรุ่งนี้เป็นวันนัดขึ้นศาลเพื่อฟังคำพิพากษา จากนั้นพิพากษาเขาจะพิพากษาในลักษณะที่ว่าใครมีความผิดในเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้บ้างและสิ่งที่เขาไปร้องกันเนี่ยคุณพี่อะไรทนายอะไรเขาที่เขาไปร้องเนี่ยเขาร้องว่าทักษิณยังไม่ได้ติดคุกเขาก็จะต้องพิพากษาว่าใครเป็นคนเอื้ออำนวยให้เขาไม่ได้ติดคุก ตามคำพิพากษาจากนั้นปุ๊บเนี่ยศาลก็จะบอกว่าถ้าเกิดไปอยู่ชั้น14มันไม่ใช่คุกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องกลับไปติดซะรถเรือนจำก็ต้องรับเขาไปติดแค่นั้นง่ายๆเลยพรุ่งนี้ง่ายๆเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้คือง่ายๆแต่ถ้าเกิดเขาบอกเขา ชั้น14ที่ไปอยู่นั้นถือว่าติดไปแล้ว รอด ก็แปลว่ากลับบ้าน มีแค่2อย่างนั้น กลับบ้านหรือจะกลับดูไบก็แล้วแต่แต่ขณะเดียวกันมันมีแค่2อย่างเท่านั้นความจริงจะมีเสียงเดียวคือเขาป่วยหรือไม่เมื่อเขาไม่ได้ป่วยแพทย์บอกไม่ได้ป่วยแล้วก็คุกที่ไปอยู่นั่นน่ะไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจก็แสดงว่าอะไรเป็นแสดงว่า เป็นป่วยทิพย์เป็นป่วยเก๊เมื่อป่วยเก๊แล้วใครรู้เรื่องบ้างไอ้พวกนั้นก็จะต้องไปโดนมาตราต่างๆแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าไอ้กรณีชั้น14ถ้าไม่ใช่คุกวงจรปิดก็ไม่มีก็แปลว่าไม่ใช่คุกถ้าแปลว่าไม่ใช่คุกเมื่อไหร่ก็ต้องกลับคุกเลย ตามนั้น นะคะทุกคน ตามนั้นนะคะนี่เธอ นี่เธอ ญาติเธอพ่อของเธอเป็นเพื่อนกับพ่อข้างบ้านพ่อของเธอเป็นอีลุงข้างบ้านฉันหรือเปล่า พ่อของเธอสนิทกับพ่อกูไหมพ่อของมึงสนิทกับพ่อกูไหม พ่อของมึงอะไอ้บาสพ่อของมึงสนิทกับพ่อกูไหม มึงเขียนมาว่ามึงก็พูดไปเนี่ยพ่อของมึงเป็นเพื่อนกับพ่อกูไหม ถ้าพ่อของมึงไม่รู้จักพ่อกูและพ่อมึงกับพ่อกูไม่ได้เป็นเพื่อนกันมึงจะพูดคำว่ามึงกับกูไม่ได้หรอกเพราะมึงไม่ได้รู้จักกูโอเคนะ มึงเขียนมาอีกทีกูบล็อกเลยนะกูรำคาญแม่งมึงเขียนมาบ่อยเหลือเกินอีห่ามึงไปเพจอื่นบ้างสิมาหาเพจมึงมาทำมาหาแดกอะไรเพจกูเนี่ยฮะ ไปมึงไปไกลๆส้นตีนกูเลยแม่งกูรำคาญอีห่า อีกะโหลกกะลาอีหน้าสิวมึงออกไปไกลๆเลย อีกะโหลกกะลาอีหน้าสิวมึงไปไกลๆเลยแม่งหน้าเหมือนสิวตอกงุยอีห่าเอ้ย มึงไปก็ส้นไกลไกลส้นตีนเลยอ่ะ อีห่า มึงจะอะไรกันนักกันหนาล่ะ คนทำนายผิดก็เยอะแยะกูจะพูดผิดพูดถูกเนี่ยมันก็สู้อีตุ้งติ้งสะดิ้งสีไม่ได้หรอก การที่พูดกับวุ้นเส้นเนี่ยทำให้ต้องติดคุกติดตารางโดนโทษโดนตราและขณะเดียวกันโดนเนี่ยนะคะติดคุกติดตารางแต่ของกูเนี่ยกูแค่ทำนายผิด ว่าอีนี่เนี่ยมันจะไม่กลับมามันกลับมาก็ดีแล้วไงมันกลับมาชีวิตมึงก็ไม่ขิดมันก็ดีแล้วไงและขณะเดียวกันกลับมาก็ขึ้นคุกขึ้นตารางขึ้นศาลไปสิ แม้เสียมาเยอะสละสิท่าอีหาศึกมาเอาคำคาดคั้นจากดร.มัลลิกา กูพูดไปเนี่ยทำนายตามเรื่องเกี่ยวกับสถานภาพทางการเมืองเพราะเขาเคยหนีมันก็คาดการได้ว่าเขาจะต้องหนีแล้วก็หนีไปแล้วหนีไปหนีไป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 ขณะเดียวกัน ก็อาจจะผิดความคาดหมายว่าเฮ้ยเขาไม่กลับเขาสุดกลับมาเว้ยเฮ้ย ทำไมเขาจะไม่กลับมาล่ะถ้าเกิดหนีไปเนี่ยเรื่องใหญ่กว่าการกลับมาอีกมึง แหมอีห่า โคตรพ่อโคตรแม่มึงหรือไงแหม นี่ คนดีๆที่ควรชื่นชมเนี่ยนี่มึงดูคนนี้ คนดีๆที่ควรชื่นชมเนี่ย แม่ทัพนายกองที่รบราฆ่าศึกอะไรต่างๆเพื่อรักษาผืนแผ่นดินไว้ให้มึงหลับตดหลับตดเนี่ยมึงควรจะชื่นชมมึงไม่ใช่ไปชื่นชมคนที่โกงบ้านโกงเมืองคอร์รัปชันประเทศชาติมึงรู้ไหมคดีที่หนีไปคดีอะไรคดีโกงบ้านโกงเมืองคอร์รัปชัน คดีโกงบ้านโกงเมืองโกงค่าตับค่าไตค่าปอดค่าม้ามของพ่อมึงนั่นแหละ โกงค่ารักษาหยูกยาและโกงค่าสร้างเหมืองฝายเขื่อนอ่างน้ำเข้าทุ่งเข้านาบ้านพ่อมึงนั่นแหละ อีห่า ส้นตีน ส่วนถ้าเกิดใครเนี่ยจะโกงเขากระโดงเขากระโดอะไรต่างๆมึงมีสภาผู้แทนราษฎรมีสสเพื่อควายตั้งหลายตัว มึงมีสสเพื่อควายตั้ง140ตัวมึงก็ไปนั่งพูดกันในสภาสิมึงก็ด่ามันไปสิ มึงก็ด่ามันไปสิและส่วนมึงมีสติมีปัญญามีความรู้มีความสามารถมีการศึกษามึงก็ด่ามันไปสิเขากระโดมึงก็เขาไปสิมึงเขากระโดไปสิมึงก็เขากระโดไปสิ อีห่ามึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยอีหวกส้นตีนเนี่ยแล้วไม่มีที่ไปแล้วไงพวกมึงเนี่ยอ่ะซื้อสบู่ก่อนนะคะ259 บาทนะคะซื้อ1ก้อนแถม1ก้อนซื้อ1ก้อนแถม1ก้อนจ้า